ห้ารอบ
ห้ารอบโดนสีเหลือง แม่ให้หนึ่งพัน
ถ่ายบรรยากาศให้พี่หน่อยเผื่อพี่จะเอาไปเป็น
แม่ให้หนึ่งพันถ้าโดนสีเหลือง
ถ่ายบรรยากาศ
ห้าครั้ง
เผื่อเราได้ใส่ background เป็น
เดินสายได้ครับเดินสาย
ใช่
โหโคตรเท่อะธนูนะไม่ใช่แก
ตั้งพื้นยิงได้เลย
สูงกว่าพี่เบสอีกอะ
ฉันสูงกว่า
ที่ตอนพี่เบสใส่หมวกยังสูงกว่า
อ้าวใส่มาคันแขนครับ
ฉันสูงกว่า
มาถนัดซ้ายหรือถนัดขวาครับถนัดถนัดไหนครับ
ถนัดซ้ายครับ
ถนัดซ้ายถนัดถนัดยิงเดี๋ยวลองจับจับคันธนูดูก่อนจับคันธนูให้ดูก่อน
จับคัน
อ่ะจับถนัดลองจับคันธนูจับ จับซ้าย
สาย
แต่ยิงโคราชมันคนซ้ายนี่ นะ คนคนคนใส่ซ้ายทำไมเขายิงมันจะไปมันจะไปทางไหนมันยิบเลยนะ มันเป็นธนูไหวไหม เอาอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ไม่ได้แล้วแหละครับพันหนึ่งโบท
เหรอ วัน
ทำไม แกต้องทำให้ได้อีกตั้งห้าครั้ง
เฮ้ยเอาเอาเอาแค่เข้าเป้าอ่ะเข้าเป้าอ่ะ
ไอ้ตัวอีกตัวนึง
เข้าเป้าเลยหมายถึงว่าไม่ต้องต้องเหลืองนะโบอส
เอาตัวนึงก่อนตัวนี้หัวผม เอาตัวนี้
เอาแค่เข้าเป้า
วงน้ำเงิน
เข้าเป้าอ่ะ
เอาให้ลง
ตั้งแต่วงน้ำเงินเป็นต้นไปเหรอ
เหลืองแดงน้ำเงินน่ะ ได้หมด แม่ให้พันหนึ่ง
ยิงขวาก็ยิงขวาก็ได้
เอาที่ตามที่ถนัดดิ
เดี๋ยวหนูถนัดซ้ายถนัดขวา อันนี้เรียกว่าคัน นะอันนี้เรียกว่าลิ่ม อันนี้สาย
อันนี้คัน
อ่านี่คัน
อันนี้ลิ่ม
อันนี้ลิ่มลิ่มอ่าสองข้างอันนี้สายอ่า
อันนี้สาย
วิธีการจับก็คือทำให้กระชับเนี่ยทำให้กระชับเลยทำอันนี้ แขนแขนขวาแขนข้างนี้ตั้งฉาก เห็นไหมยกขึ้นเนี้ยเนี่ยแล้วก็เล่นที่เป้าแล้วก็ปล่อยอย่างนี้เห็นไหม
เช
อ่า
ด
อ่าปล่อยนี่เลย
นี่ขนาดลุงเขาไม่ได้เล็งนะเนี่ย
อ่าลองดูอ่าอ่า
นี่ขนาดลุงเขาไม่ได้เล็งนะเขาแค่ปล่อยให้ดูเฉยๆโอ้โห
เชดอน
อย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวลุงเขาไปเอานั่นอยู่
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
อันนี้เกี่ยวนี้เกี่ยวนี้ยกข้อข้อมือแรกอ่าเกี่ยวนี้ อ่า นี่ทั้ง แขนนี้อย่าตรง เล็งไปที่เป้า ดึงแรงๆดึง เดี๋ยวให้ให้มือจะประกำลูกเดี๋ยวกำโดนลูกลูกมันจะหลุดทีนี้ให้มือให้มือห่างลูกไว้ เออให้มือห่างลูกไว้อย่าให้โดนให้มือไปโดนลูกอ่ะ ยกไปดีเลยเล็งไปที่เป้าหมายเล็งไปที่เป้าหมายสีเหลืองเล็งอีกยกเล็งอีกยิงโอ้ยโอ้ยกลัว
หนึ่งพัน หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันปิวแล้ว
เฮ้ยมันง่ายว่ะ
เล็งไปที่เป้าเล็งไปที่เป้าอย่างเล็ง โอ้ยหมด
โอ้ยอันนี้ไม่เข้า
เหลือง
อันนี้เข้า
แต่ก็ยัง
สี
ใครยิง
ได้
ดำ
ครับ ใครจะยิงเข้าไปที่จับคันเลยครับจับที่คันเลย
โบทได้แล้วอ่ะหนึ่งพันที่รู้ๆอ่ะเหลือเบสแล้ว
เป้าหมายสีเหลืองยิง โอ้โห แรงมาไปถึงครับ เออมันเดิม
เพื่อนสองพัน
ลูกสุดท้าย
โอ้
พี่บอ
รอเป้า
เข้าสักอันเถอะ
จะหมดแล้วเนี่ย
เอาเอา
โบ๊ทแกอย่าปั่น
โกงไม่ได้กติกาคือกติกา
นี่ผมมาเป็นชัยสิงห์อะไรนั่นน่ะแฟนนาที ก็ไม่อยากจะม้อหรอกนะ
เป็นคุณทศพลเหรอแก
ใช่
ดึงแรงหน่อยดึงแรงหน่อย
ชัยสิงห์
เฉย
ดึงแรงเลยแรงที่เป้าสีเหลือง
ว้าว
แรงไม่ถึงครับ
รักจัง
อีกลูกหนึ่งลูกสูงหน่อย
ชึบโอ้โห
ไม่ถึงไม่สีเหลืองสักทีต่อไปเบสแล้ว
เอาละเดี๋ยวข้อมือแรก
สองพัน
จับจับให้จับให้เต็มมืออ่า เกี่ยวข้อมือแรกไปอย่าเกี่ยวอย่าเกี่ยวลึกอย่าเกี่ยวลึกเกี่ยวเกี่ยวข้อมืออย่าเกี่ยวลึกเอาละดึงแรงดึงแรงดึงแรงดึงอีกดึงดึงดึงเข้าอีกดึงเข้าอีก ยิง ยิงยิงยิง
ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แม่ต้องสองพัน
ดึงแรงๆเลย ปั๊บ เดือนโดนแล้ว
เข้าลูกเดียว
ขอบแดงไม่โดนเหลือง
โหแม่
โอ้โหอีกนิดเดียวเหลือง
โหแม่ อะไรวะ ดวงคนมันจะไม่ได้ตามกับแม่เนี่ย
เอาเป็นเรื่องโดนเหลืองเลยอ่ะ
ว่าขออีก ลุงว่าสามลูก
ลุงหนูต้องโดนเหลืองแล้วนะรอบเนี้ย
ลุงผมขออีกสองลูก
ลุงสองพันเลยนะ
ผมแบ่งกับลุงคนละครึ่งก็ได้
เอาเอาเลย
ไหนบอกให้มันดูถึงดารา
คนละห้าร้อย
เกี่ยวให้ข้อข้อแรกเกี่ยวข้อมือแรกข้อมือแรกไม่ต้องลึกดึงแรงๆเล็งมาที่เป้าสีเหลืองเป้าสีเหลืองเลย เล็งที่เป้าสีเหลืองยิง โดนแล้วโอ้โห
เฮ้ยมันกระเด็นนั่นไงมันกระโดนอันนั้นไงมันก็กระเด็นถูกไม่ได้นะแต่สีแดงอะ อันไหนโดนเหลืองครับ
โดนเหลืองไหมนี่โดนเหลืองเนี่ย
เฮ้ยแต่เราเข้าใจว่าแดงใช่ป่ะอันนี้หนูยิง
มันจะได้เหลืองเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยโดนเหลืองเนี่ย
ผมโบ๊ทก็โดนเหลือง
สองพันสองพัน
ก็โดนเหลือง
สองพันครับแม่สองพันครับสองพัน สองพันครับสองพัน สองพันครับผม
ให้ให้ให้คนละพัน
หูแม่คำไหนคำนั้นเนี่ยแฟนคลับเป็นพยานเนี่ยคนดูเก้าแสนกว่าแล้วเนี่ย คนดูล้านซับเขาเป็นพยานอยู่เนี่ย
คือตังโบ๊ท
สองพัน
เอาตกลงจะเอาไหมเนี่ย
สองพันครับอย่าลีลาครับสองพันครับ
เอา
สองพันครับแม่นี่มันใบเดียวครับอีกใบครับ
โบ๊ทจะเอาไปซื้อแบ็คพิงต่อ
อีกใบแม่ อย่าอีกใบอีกใบ <laughs> ขอบคุณค่ะ บดโอ้โห
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงแกอย่าเพิ่งดีดนะฉันจะเข้าไปถ่ายใน
วางคันครับ
นี่ของนางภูนะคะ เซตนี้นางเล่นๆโดนสีเหลืองด้วยจ้าอันหนึ่ง โห
ไม่ต้องครับอย่าดึงเองครับอย่าดึงครับ
เดี๋ยวให้ลุงเขาดึง
เอา เราจะเอาสองดอก
ไม่แกก็ได้แล้วเนี่ยดอกเนี้ย
ตรงเดะเลย
อ่าเกือบโดนกลางเลยไหมเนี่ย
พบกันแล้ว
เดี๋ยวพี่
เออ
ไปดิไปดิน่ะซ้อนดิ
น่าสอนน้องบอลว่ะ โคตรเท่อะ เย้ โคตรเท่อะเฮ้ย
ต้องขับเบาๆใช่ไหมเนี่ย
พี่ขวัญ ว้า ว้า ไอ้บอล ตายดิครับ
ไปช้าๆช้าๆสบายสบาย
เออสบายสบาย สบายสบายเฮ้ยสบายดิครับ บอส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 ใจเย็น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  โอ้ยบอสไอ้บอสไอ้บอส บอสเบรกเบรก เบรกเป็นปะเนี่ย
เป็นที่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยคนคน ไอ้บอส กลัวอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน ทำไม อยากกลับบ้าน
พักก่อนนะพักก่อนนะพักก่อนนะ
ไอ้บอส
คุยกับท่านผู้ชมก่อนนะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหบักภู ไอ้ภูทำเบาๆ โอ้ย โอ้ ไอ้บอส โอ้ใจเย็นๆมันขู่ค่ะมันเจ็บปวด ไอ้บอส โอ๊ยโอ๊ยไอ้บอส ไอ้บอส ไอ้บอสหยุดหยุดหยุดโอ้ยหยุดพอ เฮ้ยให้เบนลงก่อน ต่อ ให้อาหารต่อ โบ๊ทแพ้งงแล้วมั้งน่ะ
ว้าย
ให้มันดีเนี่ยมันรอกินอยู่ แพะพร้อมจะลุมแกอยู่ดูดู แพะพร้อมจะลุมแกถ้าไม่มีกรงอ่ะถ้าแกเป็นอย่างเงี้ยดูดู แกให้มันสิโบ๊ทเร็วๆ <laughs> มันเอาหัวโขกเลยเมื่อกี้
ตรง
โบทลีลาว่ะ โอ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
อาหารเทได้นะคะ
มันเลียมือบอส
เอาดิเอาดิ
อุ้ย
ปิดคลิปด้วยบอส
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด
หันมาทางนี้สิครัช
เฮ้ย
ภูครัช
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อว่าคลิปใหม่ด้วยนะครับ
บาย
อหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวแจก
ภู
แจก
ทำให้มันดีๆดี
แจก แจก